อยากมีหุ่นลีนให้ทำแบบนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจกันก่อนนะว่าคุณสมบัติของคนที่เขามีหุ่นลีนนะคือแบบไหน ถ้าเกิดว่าเราลองไปสืบหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ จะรู้เลยครับว่าคนที่เขามีหุ่นลีนนิยามของมันก็คือการที่เรามีไขมันสะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยน้อยมากๆนะครับ และจะสามารถเห็นร่องของกล้ามเนื้อ ร่องของที่เรียกว่าแบบ ร่อง สิบเอ็ด ซิกแพคหรือแบบตามที่ส่วนต่างๆของร่างกายที่เห็นเป็นร่องกล้ามเนื้อขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหุ่นลีน และการที่เราจะไปมีหุ่นแบบนั้นได้อะเราจะทำยังไงล่ะ แน่นอนครับเราคงยังต้องยึดหลักที่แบบว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำสองอย่างเลยนะครับ ก็คือการคุมอาหารและการออกกำลังกายครับ การคุมอาหารในที่นี้ก็คือเราต้องกินอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นแหละ โอเคไหมครับ ถึงแม้ว่าหุ่นมันจะลีนแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหแป้งไขมันเราแทบไม่กินเลยก็ไม่ใช่นะครับ จริงๆก็คือกินปกติเพียงแต่ว่าก็ให้กินในสัดส่วนและปริมาณตามที่ร่างกายเราต้องการโอเคไหมครับ โปรตีนวิตามินแร่ธาตุเป็นสารอาหารดีๆที่เราก็ยังต้องกินเพราะร่างกายจะเอาไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการสร้างกล้ามเนื้อหรือสูงสุดกว่านั้นด้วยการที่เอาไปเข้าสู่กระบวนการการออกกำลังกายด้วยการทำ weight training และการทำให้ครบทุกส่วนด้วยนะครับ เพราะว่าไขมันมันสะสมทุกส่วนนะ อยากจะ lean ให้ดูดีก็ต้องทำ weight training ให้ครบทุกส่วนด้วยนะครับ ควบคู่กับการทำ cardio จะเห็นความ lean ได้ไวขึ้นมากครับ เพราะ cardio จะช่วยดึงพวกไขมันสะสมของเก่าๆเนี่ยครับออกมาใช้เพิ่มเติมไปอีกเยอะแยะเลยนะครับ พอเราทำทั้งคุมอาหารทั้งออกกำลังกายในเชิงของ weight training ควบคู่ cardio ได้แบบเลเวลที่เรียกว่าหนักเพียงพอแล้วคุณรอดูผลลัพธ์ได้เลยครับว่าหุ่นคุณจะโคตร lean แต่อันนี้ให้เสริมไปอีกนิดนึงนะครับก็คือควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะ มันจะทำให้การคุมอาหารและการออกกำลังกายของคุณเห็นผลที่ดีมากยิ่งขึ้น ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปั้นหุ่นลีนๆกันได้เลยนะครับ